สวัสดีครับทุกท่านครับคลิปนี้ผมจะพาไปฟังบทความของคุณเปลวสีเงินคนปลายซอยจากไทยโพสต์ ในบทความที่มีชื่อว่าเงินประชามติแจกน้ำท่วมโดยบทความนี้ให้ภาพรวมของวิกฤตการณ์คู่ขนานที่รัฐบาลอนุทินกำลังเผชิญทั้งในด้านภายในและต่างประเทศโดยมีการประเมินทั้งผลงานและความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าในสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่ นายกรัฐมนตรีอนุทินได้รับเสียงวิจารณ์อย่างหนักจากประชาชนในพื้นที่แต่การที่ท่านแสดงความรับผิดชอบอย่างแท้จริงและกล่าวว่าผมผิดเองทำให้ท่านได้รับความไว้วางใจจากชาวใต้ในที่สุดขณะเดียวกันรัฐบาลได้ดำเนินการทางการทูตอย่างแข็งกร้าวกับกัมพูชาโดยรัฐมนตรีต่างประเทศศรีศักดิพวงเกตแก้ว ได้เดินทางไปเจนีวาเพื่อผลักดันให้มีการจัดตั้งคณะตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เป็นอิสระเพื่อสอบสวนกรณีทุ่นระเบิดสังหารบุคคลตามแนวชายแดน การเคลื่อนไหวนี้ถือเป็นกลยุทธ์ทางการทูตที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนภายใต้สนธิสัญญาออตตาวาซึ่งแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลได้แบ่งกำลังเพื่อจัดการกับวิกฤตทั้งสองด้านอย่างจริงจัง อย่างไรก็ตามผู้เขียนยังได้วิจารณ์นักการเมืองที่มัวแต่จดจ่อกับการแย่งชิงอำนาจทางการเมืองหรือการผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ไม่จำเป็น แทนที่จะนำทรัพยากรไปใช้ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติ